ทุกคนวันนี้น้องปายของเราไปถ่ายรายการนะ เพชรตัดเพชร คือสุดจัดเห็นไหมธนดลเขารู้เป็นคนแรก จำได้ไหมที่นางแซวอะว่าปายอะจะที่นางไลฟ์คู่กันอะนางบอกว่าได้ยินข่าวว่าปายจะไปรายการเพชรตัดเพชร พี่ๆทุกคนรอดูนะเจ้าตัวเขายังไม่ไม่พูดเลย นี่น้องไปถ่ายรายการ ใดๆน้องกลับแล้วนะทุกคนน้องกลับแล้วไปไปโอดิโอกลับแล้ว อืม ธนดลรู้จ้า เขาคุยกันทุกเรื่อง เพื่อนรักไง อืม เพื่อนรัก ดูสิ นี่ภาพที่เขาถ่ายทุกคนมีพี่ เอ่อ น่าจะเป็นทีมงานของน้องจริง ๆ เขาไม่ให้เอาออกมาหรือยังไงไม่รู้ แต่มันเป็นแค่ภาพเฉยๆแหละ เขาไม่ได้แบบแค่ให้ดูรูป ดู ดูสิ เขาเป็นเอาคลิปออกมาให้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะ ให้เราติดตาม สวยมาก หุ่นดีมาก หุ่นดีมาก ไปกลับแล้วนะทุกคนตอนนี้ คืนนี้ก็รอ รอทำบุญกับคนโก้ทุกคน บุ๋มชอบคำถามที่เขาถาม เอ่อ ตอนที่เขาไปถ่าย เอ็ม วี เพลงอะ ขิงกัน อยู่กับเพื่อน ระหว่างอยู่กับเพื่อนกับแฟนให้เลือกอันไหน สองแสบเลือกอยู่กับเพื่อนจ้า
เจอกันไป
พี่โหน่งสวัสดีค่ะ
รอส่งพี่นงด้วยนะพี่นงอยู่อีกเทปนึง
อ่า ใช่
อ๋อ
รอส่งพี่เลยนะ
พี่โหน่งร้องเพลงอะไรคะ
ฮะ
ร้องเพลงอะไรคะ
พี่ไม่ร้องเพลงหรอกพี่เหนื่อยเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตพี่กับปายนะเต็งโหน่งกับทานุกปาย
พี่เต้น โอ้ย
ดูที่คนมันจะดูใคร
ใช่
อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอนะคิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียว
รู้ได้อย่างไรอ่ะน้องยังรู้อ่ะ
รู้ได้อย่างไรเพราะว่าเราเห็นแล้วตอนเช้า
เราจะไปขึ้น
เอาเหรอ
เราจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจารย์
แล้วเอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวมิวฝั่งมา
เออ
แล้วก็อันนี้ของพี่เบส
ขอบคุณครับ
เค เอฟ ซี แม่ไปไหนแล้ว
โอ้ยของเหรอ เจอกันทุกวันเลยเราเนี่ยหนึ่งสอง เอ้ยนี่เราไม่ค่อยเจอกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยเจอกัน
เนี่ยเนี่ย ทำไมอ่ะ
สิบวัน
ต้องดูแลลูกดีๆ
ได้ เดี๋ยวเจอกันที่สนามเชียงใหม่นะ
แล้วภูมิใจด้วยนะภูมิใจด้วย ฮะ
น้องไม่สบายไม่ค่อยได้มาค่ะ
อ๋อเป็นไรอ่ะ
คนหลัง
คนหลัง
โน โนหนึ่ง
พี่โนขอบคุณมากมากนะคะ
เจอกันไป
พี่โหน่งสวัสดีค่ะ
รอส่งพี่นงด้วยนะพี่นงอยู่อีกเทปนึง
อ่า ใช่รอส่งพี่เลยนะ
พี่โหน่งร้องเพลงอะไรคะ
ฮะ
ร้องเพลงอะไรคะ
พี่ไม่ร้องเพลงหรอกพี่เหนื่อยเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตพี่กับปายนะเต็งโหน่งกับทานุกปาย
พี่เต้น โอ้ย
ดูที่คนมันจะดูใคร
ใช่
ดูพี่โหน่ง แล้วก็อันนี้ของพี่เบส
ขอบคุณครับ
แม่ไปไหนแล้ว
โอ้ยของน้อง เจอกันทุกวันเลยเราเนี่ยหนึ่งสองเอ้ยสี่วันไม่ค่อยเจอกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยเจอกัน
ทำไมอ่ะ
สิบวัน
ต้องดูแลลูกดี
ได้ เดี๋ยวเจอกันที่สนามเชียงใหม่
ๆใจด้วยนะภูมิใจด้วย ฮะ
เราไม่สบายไม่ค่อยได้มาค่ะ
อ๋อเป็นไรอ่ะ
คนหลัง
คนหลัง
แก่แล้ว
น่ะดูดีๆก็เล่นตัวเองอะ
จ้ะ
คนอื่นเล่นไงเล่น
เออ
บ๊ายบายครับหนูบ๊ายบาย
เจอกันเชียงใหม่นะจ๊ะ
เจอกันเชียงใหม่นะครับ วิ่งไปเอามาให้ลืมวิ่งไปเอามาให้ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันนะ
ปล่อยท้องมันดีกว่า
เน็ตจะท้องเลยไปไหนก็ตอนเต้นเรือกล้วยก็เอาพุงไปชนเขา
ใช่
ดูสิอะไรก็ไม่รู้ไป
บ๊ายบาย
จริงๆเก่งมาก
ทำไมเธอ
บุรีรัมย์เจอกัน
ไปทำไมเธอไม่โทษคนที่เอาก้นมาชนเราบ้างอ่ะ
เอาเหรอนี่เหรอ
พี่ทั้งสอง
สวัสดีครับ น้องตุลา
สิงหา
สิงหาโอเค
วันนี้สิงหามี This or That นะครับ
เออ
ทดสอบความเป็นเพื่อนซี้เดี๋ยวมาเริ่มข้อแรกกันเลยครับ ว่าจะ
ครับผม
ตรงใจกันกี่ข้อ
ครับผม
ลืมไม่ได้หรือไม่อยากลืม
ไม่อยากลืม
กลับไปหรือไม่กลับไป
ไม่กลับไป
เพื่อนรักหรือรักเพื่อน
เพื่อนรัก
ชอบจีบหรือโดนจีบครับ
ชอบจีบมันถือกันครับ
คลั่งรักหรือเก็บอาการ
เก็บอาการ
ผู้หญิงสวยหรือผู้หญิงเซ็กซี่
ผู้หญิงสวย
สวย
สวยรักมากหรือเจ็บมาก
รักมาก
อดีตหรือปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เสื้อสีชมพูหรือสีขาว
สีขาว
อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับคนรัก
อยู่กับเพื่อน
ขอบคุณครับ
โอ้โหเต็มสิบอ่ะ
วันนี้ที่มาก่อนหน้านี้คือเพื่อนน้องใช่ไหมไอ้พวกนั้นพวกพี่ตอบไม่ค่อยถูกเลย มีเองนี่แหละพวกพี่ตอบถูกสุดยอดมาก ไปอยู่ด้วยกันปะเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันปะไปอยู่ไปนอนกับพวกพี่ปะ